10. โกกาลิกสูตรว่าด้วยพระโกกาลิกะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล โกกาลิกะภิกษุเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาชั่ว ลุอำนาจความปรารถนาชั่ว เมื่อโกกาลิกะภิกษุกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับโกกาลิกะภิกษุดังนี้ว่า โกกาลิกะ เธออย่ากล่าวอย่างนั้น เธออย่ากล่าวอย่างนั้น เธอจงทำจิตให้เลื่อมใสในสารีบุตร และโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรและโมคคัลลานะ เป็นผู้มีศีล เป็นที่รัก แม้ครั้งที่สอง โกกาลิกะภิกษุก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้พระผู้มีพระภาคทรงเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของข้าพระองค์ มีพระพุทธพจน์ที่ข้าพระองค์เชื่อถือได้ก็จริง แต่ท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาชั่ว ลุอำนาจความปรารถนาชั่ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับโกกาลิกะภิกษุดังนี้ว่า โกกาลิกะ เธออย่ากล่าวอย่างนั้น เธออย่ากล่าวอย่างนั้น เธอจงทำจิตให้เลื่อมใสในสารีบุตร และโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรและโมคคัลลานะเป็นผู้มีศีล เป็นที่รัก แม้ครั้งที่สาม โกกาลิกะภิกษุก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของข้าพระองค์ มีพระพุทธพจน์ที่ข้าพระองค์เชื่อถือได้ก็จริง แต่ท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาชั่ว ลุอำนาจแก่ความปรารถนาชั่ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับโกกาลิกะภิกษุดังนี้ว่า โกกาลิกะ เธออย่ากล่าวอย่างนั้น เธออย่ากล่าวอย่างนั้น เธอจงทำจิตให้เลื่อมใสในสารีบุตรและโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรและโมคคัลลานะเป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก ครั้งนั้น โกกาลิกะภิกษุลุกจากอาสนะ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วจากไป เมื่อโกกาลิกะภิกษุจากไปไม่นาน ร่างกายมีแต่ตุ่มขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเกิดขึ้นทั่วร่าง ตุ่มเหล่านั้นโตเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด แล้วโตเท่าเมล็ดถั่วเขียว โตเท่าเมล็ดถั่วดำ โตเท่าเมล็ดพุทรา โตเท่าเมล็ดกระเบา โตเท่าผลมะขามป้อม โตเท่าผลมะตูมอ่อน เท่าผลมะตูมแก่ แล้วก็แตกเยิ้ม หนองและเลือดไหลออกมา โกกาลิกะภิกษุ เพราะทนพิษตุ่มแตกนั้นไม่ไหวจึงมรณภาพลงในขณะนั้น และเมื่อมรณภาพลงแล้วได้ไปเกิดในปทุมนรก เพราะมีจิตผูกอาฆาตในท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะ ครั้งนั้นเมื่อราตรีผ่านไป ท้าวสหบดีพรหมมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างไปทั่วพระเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกกาลิกะภิกษุมรณภาพแล้วไปเกิดในปทุมมนรก เพราะมีจิตผูกอาฆาตในท่านพระสารีบุตร และท่านพระโมคคัลลานะ ท้าวสหบดีพรหมคั้นกราบทูลอย่างนี้แล้ว ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นแล ครั้นคืนนั้นผ่านไป พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้เมื่อราตรีผ่านไป ท้าวสหบดีพรหม ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสหบดีพรหมกล่าวอย่างนี้แล้ว ก็กระทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นแล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ประมาณอายุปทุมนรกนานเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุ ประมาณอายุในปทุมนรกนานมาก ประมาณอายุในปทุมนรกนั้น ยากที่จะนับได้ว่า ประมาณเท่านี้ปี ประมาณ100 ปีเท่านี้ ประมาณ1,000 ปีเท่านี้ ประมาณ100,000 ปีเท่านี้ ภิกษุนั้นทูลถามอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์พอจะยกอุปมาได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ได้ภิกษุ แล้วตรัสว่า ภิกษุ หนึ่งเกวียนเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20 ขารี ล่วงไปแล้ว100,000 ปี บุรุษจึงนำเมล็ดงาออกจากเกวียนนั้นหนึ่งเมล็ด เมล็ดงาหนึ่งเกวียนของชาวโกศล ซึ่งมีอัตรา20 ขารีนั้น จะพึงหมดไปโดยทำนองนี้เร็วกว่า แต่ว่าหนึ่งอพุทธนรก หาหมดไปไม่20 อพุทธนรก เป็นหนึ่งนิรพุทธนรก20 นิรพุทธนรก เป็นหนึ่ง อัพภพนรก20 นิรพุทธนรก เป็นหนึ่งอัพภพนรก20 อัพภพนรกเป็นหนึ่งอหะหนรก20 อหะหนรก เป็นหนึ่งอตตะนรก20 อตตะนรกเป็นหนึ่งกุมุตนรก20 กุมุตนรกเป็นหนึ่งโสคันธิกะนรก20 โสคันธิกะนรก เป็นหนึ่งอุปลกนรก20 อุปรกะนรก เป็นหนึ่งปุณธรีนกะนรก20 ปุณธรีกนรก เป็นหนึ่งปทุมนรก ภิกษุ โกกาลิกะภิกษุนี้เกิดในปทุมนรก เพราะมีจิตผูกอาฆาตในสารีบุตร และโมคคัลลานะ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า663 พรุสวาจาคำหยาบเป็นเหมือนผึ่ง เครื่องตัดตนเองของคนพาลผู้กล่าวคำชั่ว ย่อมเกิดที่ปากของคนพาล664 ผู้ใดสรรเสริญคนที่ควรติเตียน หรือติเตียนคนที่ควรสรรเสริญ ผู้นั้นชื่อว่าสั่งสมความผิดไว้ด้วยปาก ย่อมไม่ประสบความสุขเพราะความผิดนั้น 665 การปราชัยด้วยทรัพย์ ในการเล่นการพนันจนหมดตัวนี้ เป็นความผิดเพียงเล็กน้อย แต่การที่บุคคลมีใจประทุษร้าย ในบุคคลผู้ดำเนินไปดีแล้วนี้เท่านั้น เป็นความผิดมากกว่า 666 บุคคลผู้ตั้งวาจาและใจอันชั่ว ติเตียนพระอริยะย่อมเข้าถึงนรก สิ้น 136,000 นิรพุทธกัป กับอีก5อพุทธกัป 667 คนที่ชอบกล่าวคำไม่จริง หรือคนที่ทำความชั่วแล้วกล่าวว่า ฉันไม่ได้ทำ ต่างก็ตกนรก คนสองจำพวกนั้นต่างมีกรรมชั่ว ตายไปแล้วมีคติเท่าเทียมกันในโลกหน้า 668 บุคคลใดประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน บาปย่อมกลับมาถึงบุคคลนั้นซึ่งเป็นคนพาลอย่างแน่แท้ ดุจผงธุลีอันละเอียดที่บุคคลซัดไปทวนลมฉะนั้น 669 ผู้หมกมุ่นในความโลภต่างๆไม่มีศรัทธา มีนิสัยหยาบกระด้าง ไม่รู้พุทธพจน์ มีความตระหนี่ชอบพูดส่อเสียด ย่อมใช้วาจากล่าวร้ายผู้อื่น 670 โกกาลิกะ ผู้มีปากเป็นลม ชอบพูดเท็จ ไม่ใช่คนดี ชอบกำจัดความเจริญของตน เป็นคนชั่วชอบทำแต่กรรมชั่ว เป็นคนต่ำช้า เป็นคนอาภัพเป็นอวชาตบุตร เธออย่าพูดมากในที่นี้ อย่าต้องเป็นสัตว์นรกเลย 671 เธอย่อมเกลี่ยธุลีคือกิเลสลงใส่ตน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนเองเลย เธอชอบทำกรรมหยาบช้าแล้วยังติเตียนสัตบุรุษ เธอประพฤติทุจริตมากมาย ต้องไปเกิดในมหานรกเป็นเวลายาวนานแน่นอน 672 กรรมของใครๆย่อมไม่สูญหายไปไหน เขาต้องได้รับผลกรรมนั้น และเป็นเจ้าของกรรมนั้น คนโง่เขลาชอบทำกรรมชั่วหยาบ จะประสบทุกข์ที่ตนได้รับในปรโลก 673 ผู้ทำกรรมชั่วย่อมเข้าถึงสถานที่ที่นายนิรยาบาล เขาเอาขอเหล็กอันคมกริบมาเกี่ยวไว้ ลูกหลาวเหล็กอันคมกริบเสียบไว้ และมีก้อนเหล็กแดงโชติช่วงเป็นอาหาร ตามสมควรแก่ความชั่ว ตามสมควรแก่กรรมชั่วที่ตนทำไว้ 174 นายนิรยาบาลทั้งหลายเมื่อพูดกับสัตว์นรก ก็พูดไม่ไพเราะ สัตว์นรกเหล่านั้นก็วิ่งหนีไปก็ไม่ได้ จะเข้าไปขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ จึงนอนอยู่บนฐานเพลิงอันลาดไว้ เข้าไปสู่กองไฟอันลุกโพลง 175 นายนิรยาบาลเอาข่ายเหล็กพันสัตว์นรก และทุบด้วยค้อนเหล็กในที่นั้นๆ สัตว์นรกทั้งหลายเข้าไปสู่นรกหมอกควันที่มืดทึบ ซึ่งปกคลุมอบอวลไปด้วยดุจกลุ่มหมอก 176 ต่อจากนั้นสัตว์นรกเหล่านั้น ก็เข้าไปสู่ โลหะกุมพีนรกที่มีเปลวไฟลุกโพลง ลอยวนขึ้นลงพร้อมกับลูกไฟไหม้อยู่ ในหม้อเหล็กที่ติดไฟลุกนั้นเป็นเวลานานแสนนาน 177 สัตว์นรกผู้ทำกรรมชั่วหยาบไว้ประจำ จะพลิกหนีไปทางทิศใดๆก็ถูกไฟตามเผาไหม้อยู่ ในหม้อเหล็กร้อนแดง ที่ปนด้วยหนองและเลือดได้รับทุกข์ระกำลำบาก ซ้ำยังแปดเปื้อนหนองและเลือดอยู่ในโลหะกุดุมพีนรกนั้น 178 สัตว์นรกผู้ทำกรรมชั่วหยาบไว้ประจำ ย่อมหมกไหม้อยู่ในน้ำที่มีหมู่หนอนยั่วเยี้ยในโลหะกุมพี นรกแต่ละขุมนั้นๆ ไม่มีฝั่งที่จะให้ขึ้นอาศัยเลย เพราะมีกระทะครอบอยู่อย่างมิดชิดรอบทุกทิศ 679 ยังมีป่าไม้ที่มีใบคมเหมือนดาบขึ้นอยู่ทั่วไป ซึ่งพวกสัตว์นรกเข้าไปจะถูกตัดลำตัวขาดทันที นายเนียรยาบาลก็จะเอาเบ็ดเกี่ยวลิ้น ทรมานด้วยการดึงออกมาเรื่อยๆ 680 ต่อจากนั้น สัตว์นรกนั้นต้องการนรกน้ำกรดซึ่งเป็นแอ่ง ถูกมีดโกนโกนคมกริบกรีดตามตัว สัตว์ที่โง่เขลาชอบทำบาปไว้มากจึงต้องตกลงไปบนคมมีดโกนนั้น 681 เพราะได้เคยก่อกรรมทำเข็ญไว้ สัตว์นรกจึงถูกสุนัขดำต่าง และสุนัขจิ้งจอกรุมถึงกัดกิน ร้องคร่ำครวญอยู่ในที่นั้นๆ ย้ำ ยังถูกฝูงแร้งกา และนกตะกรุมลุมถึงจิกกินอีก 682 คนผู้ชอบทำกรรมชั่วหยาบเป็นประจำ ต้องรู้แก่ใจว่าการดำรงอยู่ในนรกนี้ทุกข์ยากลำบากจริงๆ เพราะฉะนั้นนรชนจึงควรรีบทำกิจที่ควรทำแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ และไม่ควรประมาท 683 เกวียนบรรทุกงาที่ผู้รู้ทั้งหลายนับจำนวน แล้วนำเข้าไปเปรียบกับอายุสัตว์ที่เกิดในปทุมนรก ก็ได้เท่ากับ 51,200 โกฏ 684 สัตว์นรกทั้งหลายต้องอยู่ในนรกซึ่งมีทุกข์มากมาย ตามที่กล่าวไว้ในตอนนี้ ตลอดระยะเวลายาวนาน เพราะฉะนั้นบุคคลควรกำหนดรักษาวาจาใจให้เป็นปกติ ให้ท่านผู้บริสุทธิ์มีศีลเป็นที่รัก และมีคุณงามความดี โกกาลิกสูตรที่10 จบ